อืมแม่มน คนสวยที่สุดในโลกเลย
ข่อยชูนพอดีมาหน้ากันเยอะ พอจะว่ากินแล้วก็อดไปพี่น้อง
เด้าบอกปอบบอกคู่บ่ละ
กินข้าวเย็นทอดอืมตำน้ำไม่สุกอะไร
บ่ได้แดกกระเด้าบอกเป็ด
ไปลอยพออย่าเผ็ดคุ้มข่อยไปลอยกระทงข่อยสอนให้เจ้าฟัง
น้องไม่สมเหตุเองเลย
ข่อยบ่ไหวข่อยเจ็บท้องข่อยกินมะขามกินมะขามนะมากินมาม่านั่นแหละ
อืม
ข่อยเจ็บท้องแล้วข่อยเมื่อยเที่ยวก็เลยบ่ไปซ้ำเลย
เด้าแดกเขาท่านได้แจกกินเขากระเด้าแล้ว
ก็เลยไปไปเท่านั้นเนาะบ่ไปก็สั่งมาปีหน้าจังไป
โตทองคุ้ยแล้ว
จะไปเรียนงานไหม
คือสิบ่กล้าออกกล้องเนาะใหญ่หลายบักพาก
มันขึ้น ก็มาหน้าเขาไปไม่ได้หรอกโอ้คนหลาย
บักเพจมึง
ข่อยเจ็บท้อง
อืม
อืม อันนี้แจ่วจากเซเว่น
กูนี่ อันนี้กูก็ว่ามันหุ่นยนต์กินข้าวเอาโลดสู
นี่มันไม่เป็นใจเลย อืม อืม
เฮ็ดให้มีเหงื่อมีแฮงนะเว้ย
อืม แก้วกัดแล้วนะ
กูว่ามันหุ่นยนต์
เล็บบ่มีเนาะสูเอ้ย
มาขอไปบอกให้ อืมผมเนี่ยสี่กันเรา
อันนี้คืออะไร มันฉีกยังไงอ่ะ อืม นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆให้แม่กินข้าวก่อนรู้เปล่า หืม นายอย่าดื้อนะลูกนะ อืมยำยำยำอร่อยจังเลยอืม แซ่บแต่ว่า อาหารบ้านๆนะ
อาหารบ้านๆอาหารบ้านๆประหยัดบ้านๆบอกผากเอ้ยบ่อิ่มเราแดกจนว่า
เราไปลองมา
ไม่ไข่
เบิดบอกเพจมึง
อืมไข่ด้วยเนาะ
คนเจ็บลิ้นมันทรมานเนาะ
เป็นหยังมึงไปเรียกหีหมาอีกตีบักสันดาน
คนเจ็บลิ้นมันทรมาน
อืม
ปากเย้ยปากโปเป็นเหลิมบันเลี้ยหีหมากะคะ
อยากไป
ลิ้นทรมานไปแห้งทรมาน
กลัว เอ้ยมึงในข้อตาดังลางมึงแดกไปไว้กะงอนต่อบ่มึงบอกบักผากเอ้ย
แล้วต้องแดง ปล่อยมันเนาะ ช่วงอาทุ่มที่ทุ่มกว่าปล่อยมัน เห็นไปเล่นน้ำมูลเห็นไปเล่นน้ำตัวเมียน้ำหน้าเดียว มันมีตัวเมียมาวนมัน
ว่าแม่นสุลอยเซิ่งกันเอาเอง
กัดขาเขาไป
เลขก็ออกตัวเก่าสองหก
ที กูว่าแม่นสูลอยเซิ่งหมาเอา
อืม
คอยบอกเลยเด้อสองเก่าแล้วมันออกหลัง
ล่ะสู สภาพสูคือหมาคือหยังแหมมันบ่คือคนมัน
เจ้าถือบอก คอยหันถือแดก
กูว่าภาษาสูมันคือภาษาหมาเนี่ยแต่อีลิงมันก็ได้เฮาว่อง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 แล้ว
ทำเล่าคุณยาย เอ้า
เบิ่งเรื่องเฮ็ดได้ เนี่ย
ไปนั่งที่อื่นเลยไป เออ
เพื่อกระทืบตีนใส่ละมึงเตะเตะเลยเตะ
ไป
อืมร้อน
ถ้วยเลย เตะเลยเตะถ้วยเลย เฮ้ยเห็นเป็นกูเป็นเรื่องกูเตะถ้วยเขาเลยเด้อบอกไง อ่า
มันไม่ได้อยากกินนะ
อันเนี้ย
อืมคุณแม่ชอบ
อ่ากันแม่นกูกูใส่ถ้วยเขาเลยเด้อ
ก็เขาบอกมันไม่เอาไงหรอก
มึงบอกผากเอ้ยจะแตกกว่ามันโตตันก็อีโคกอีกเดี๋ยวนี้เอ้ยมึงแน่นั่นยุกะงอนตอมึงแดกไปไว้กะงอนตอมึงบอกผากมึง เกลียดจนว่าแน่นอิงติ่งบอกเป็ดมึงเอ้ย บอกผีบ่อยากกี่อย่างมึง เอ้ย
ถ้าคอยตีแล้วมันจะ
เตรียมมันมันมัน
ไปจับกินไงวะเคยเคยประมวล
อ้าวว่าจับกล้องก็จะเห็นคลิปที่เราสร้างว่าเนาะ
จะจะบอกเขาล่ะ เห็นมันเห็นมา
เออเออสร้างเขาแล้วแม่เนาะ
ถ้าเขาถ่ายที่เห็นจะบอกให้คนอื่นถ่ายให้จะบอก
สร้างเขาเออ เออ
แต่เจ้าของเป็นมือกล้องเป็นเจ้าของช่องมาจับกล้องที่ได้ที่เขาที่ได้เอิ้นมาเห็นยูทูบบอก
เออ
เข้าใจไปมาจับกล้อง
คือแน่สมองอะสมองอะคือแน่
สร้างเขาต่อ
แล้วจะว่าเขาอะไร มาเห็นยังมาทำมาหาแดกไม่จะกินตื่นมาไม่จะกิน
บอบางบางที่เราก็อยากพิมพ์เล่นน้ำนะเราก็อยากไปว่างั้นนะว่าหยอกมันนี่กันนะกสิบานแม่เนาะบางที่ศูนย์มานะ
ถ้าเราไปเด็ดน้ำคนนั้นคนนี้แต่ก็มาแนะนำเขาให้เขาซอยอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้ซอยอันนั้นธุระที่ท้ายมาธุระอย่าง
ทุละ
เรื่องเป็นมือกล้องคนอื่นเขาสิเขาบอกจับกล้องจับก็ได้เขาบอกไปจับนะฮะเขาจับกล้องไปจะมา
เออเออ
แน่
จับกล้องเห็นบ่มี
ถ้าเขาไปเฮ็ดยูทูบเขาที่อยากจับผีนังกล้องทำเนี่ยมันขี้ข้านอืม
อืม
ทุละ
ไปมาเป็นมือกล้องเจ้ามีดอก
อืม
รู้ไม่จับมัน
เว้ย ไปใส่คนอื่นมาถือให้กลัวมันจะมาสิบนาทีเขาขี้ข้านเด้อก็ยังใส่ลุงหน่อยเนี่ยว่าแม่เลยเขาขี้ข้านเด้อเราลุงหน่อย
แล้วแต่คอมเมนต์ว่าเขา ไอเพชรเป็น
ทุมันจมหาแม่ทุบอก
ไปลงไปกินกัน
ไอคนอื่นจับให้เขาจ้างเขาเฮ็ดมาเจ๊
ทุละ
แม่
ขาวนั่น เราให้เขาถือกล้องเป็นตากล้องแล้วก็ต้องเอาเงินให้เราอะ
เออเขาเป็นมือกล้องเออ
เออว่าแม่นเราซีให้เขาถือละละเขาอยาก
นี่
เออ
ถือให้เขา
มาบอกทุกคนฟังอย่างอีปอบทุละ
เขาเป็นโตในตัวละครเราก็ต้องเขาเอิ้นละครแล้วเนาะ
บอกยังไงเนี่ยข่อยเป็นตัวละครพี่น้องข่อยไปถือกล้องให้เพิ่นเอายังไงนะแม่เนาะส่วนมากข่อยพี่น้องเบิ่งน้ำมูลเอาตรงนะ
ตัวละค
ไปเก็บผักก็ไม่พ้นนะ
ร
เออ
ลุงลุงตากล้องอย่างเดียว
บักตาเป็นผู้กำก
ลุงัลุงเขา
อ้าว
บพวกมึงก็เป็น
บอกถือได้ปะ
กะลุงข่อยว่าเป็นผู้อื่นเอามาข่อยก็กินน้ำกันเนาะ
ตัวแสดงละครต้มตุ๋นหลอกลวงคนด
เขาคอมเมนต์เขาคิดเนาะไหนเนาะชนคอมเมนต์
ู
เออ
เขาก็คิดว่าเออเขาทำ ยูทูบ นะมันเป็นช่องของเขาเนาะเขาไปนู่นไปนี่เขาเห็นนะเขาก็จับกล้องถ่ายแม่นบอกเพื่อจะให้ท่านผู้ชมดูแม่นบอกเพื่อจะให้แฟนคลับเขาเบิ่ง
เออ เนี่ย
จ้าดูจ้าจ้า
บางที่เหตุผลของ
เขาก็คิดแบบนั้น
คุณภาพจ้าอีอี
เหตุผลของไอ้บัตรทั้งสี่เด้
เขาคิดว่าเขานี่ขี้ข้านเขาเห็นอย่างนั้น
บอก
เออสมมุติเดินโอนมาไอ้ที่ว่าฟัง
แล้วมึงจะตอบหาแม่มึงว่าอีภาคทุละ
บางที่ไอ้บัตรไอ้คนอื่นจับกล้องให้ มันบัตรบ่เป็นคือยังเฮาอยากถ่ายนั่นอันนี้เด้
อีปอบอีกะโหลกหนาลูกอีผี
เออ
ไล่ว่า
นี่แน่
เออมันบ่คือจัง เมื่อคลิปนี้ก็ พาน้องมาน่ะ <coughs> โอ้ยวัดลงคอพี่น้องวัดลงคอว่าเป็นจีเรือข้าวคอขอโทษได้หลาย พาน้องมาหน้ามาหาซื้อน้องอยู่น้องกินเพิ่นน่ะพี่น้อง แล้วใครก็เลยอยากว่าพี่น้องฟังโอ้เพิ่นพิมพ์มาหลายเนาะแสดงว่าเพิ่นอยากให้ข่อยตอบเพิ่นเพิ่นพิมพ์มาตั้งเป็นห้าหกเจ็ดคน แสดงว่าเพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่เนาะเพราะว่าเห็นกีเมลเพิ่งสั่งมา กีเมลเพิ่งสั่งมาได้เดือนหนึงอาทิตย์หนึงหรือมื้อหนึงหรือชั่วโมงหนึงหรือสองชั่วโมงสินะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ว่าซั่นซะ เพิ่นอยากรู้เพิ่นเพิ่นเห็นข่อยเพิ่นบ่เคยเห็นเห็นบ่าวเพชรน่ะเฮ็ดคลิปข่อยก็เคยเฮ็ดคลิปไปหลายเที่ยวเนาะว่าถ้าเกิดว่า เสื้อตัวใดที่ข่อยใส่แล้วก็ ข่อยบ่ได้ไปออกกำลังกายหรือว่าข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังหรือข่อยบ่ได้ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
เอามาปอบนี่ครับ
เสื้อมันก็ยังใหม่อยู่มันบ่ได้เหม็นเหงื่ออาบ
ขับรถจะได้อยู่ตลอดเวลาเอารถพระมีบาดแดงมึงเป็นบาปบอกตามึงจะเป็นบาปค่ะเนาะ
มันก็บ่ได้เหม็นเหงื่อเหม็นอ่า เหม็นกินโตเฮาว่าซั่นซะ ข่อยก็ยังใส่คือเก่าเรื่องอาบน้ำบ่ก็อาบพี่น้องอาบกูมื้อแล้วเนาะ
เอา เอามาอันนี้
บางคอมเมนต์ก็ว่า
ขับรถกระเด้าอยู่ตลอด
อยู่ได้ยังไงอากาศมันร้อน อากาศร้อนขนาดนี้อยู่ได้โดยที่ไม่อาบน้ำโอ้ยเป็นเราเนาะละอาบเช้าเย็น
บอกเพจมึงเอ้ย วิ เอาอะไร
เช้าเที่ยงเย็นมันมาเออก็คนเฮามันก็ก็แล้วแต่คนนะพี่น้องแต่ว่าข่อยยังกี่ไรก็
วิวิ เอาขับรถเด้าเว้ย
มื้อละเทื่ออยู่แล้วพี่น้อง
เด้าอยู่ยางข้างบอกเพจมึงเอ้ย
ยามเลี้ยงก่อนสินอนต้องอาบอยู่แล้ว บ่อาบนอนบ่ได้ดอกพี่น้อง นอกจากมื้อใดบ่อาบก็คือว่าบ่อาบแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาอาบอยู่เห็นว่าก็ได้เพียงเสื้อผ้าตัวเก่านี่มันก็บ่แม่นว่าเฮาบ่ได้อาบน้ำมันบ่ได้การันตีว่าเฮาอาบน้ำตลอดใส่เสื้อตัวเก่านี่พี่น้อง
โอ้ยมึงบอกโคตรแม่มึงจะได้บอกผ่านมึงเอ้ย นอกจากบ้าไปจะว่าบ้าแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาอาบอยู่จังไหน บักเพจ
ก็คือว่าข้อยเคยเฮ็ดคลิปบอกไปก่อนหน้านี้ตะกี้แล้วหลายหลายคลิปแล้วล่ะว่า
เขารู้เบิดบ้านนะว่ามึงบ่อาบน้ำบักปอบมึงบ่ต้องมาแถดอก
การที่บ่าวเพชรน่ะ ใส่เสื้อตัวเก่านี่อาบน้ำเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยใส่เพราะว่ามันยังสะอาดนะคือเสื้อตัวนี้
ขี่กูนี่
ถ้าเกิดว่าใส่นอนมื้อแลงนี่น้องตื่นเช้ามาเอ้ามันก็ยังหอมอยู่ข่อยก็ใส่คือเก่าเด้
บ่มีดอกบักเพจ
พี่น้องก็เลยสิว่าข่อยบ่อาบน้ำอีกบัดทีนี้
แต่มึงแดกเขามึงก็เอาเสียมาเซ็นอยู่บักเครนมึง
เออ แต่จังซี่ล่ะมันจักสิว่าจังไดล่ะเนาะ
ตัวตาเห็นเนาะบักผากไปตัวพอมึงพุ่น
คือว่าน้องเป็นว่าข่อยอาบข่อยบริสุทธิ์ใจพี่น้องเอ้ยกำลังมาที่พาน้องมาหน้าไปเล่นห้วยสิงพี่น้องว่าที่ไปเล่นนะ
หรือบักสันดาน
น้องมาหน้าว่าอยากกินนมมากัน
ว่าสกปรกแม่มึงตีภาษามึงแดกเขามึงก็เอาแขนเสียมาตัวเสียปากเสียดังแล้วบักห่ามึงเอ้ย
ออกมาจากเฮียนก็เลยเลี้ยวมาเซเว่นเลย ก็เลยจะพากันไปพี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่เฮียน ก็เลิกเรียนมาไปยังมาก็สิพาลูกอยู่แต่เฮียนเลยก็ย้านเขาเหงาแม่นบ่อยู่
สมองปึกบักสมองขวางบักหัวโปก
ก็เลยต่างพาขี่รถเล่นนั่นนะพี่น้องพอพาเขาขี่รถเล่นพ่อให้เขาหายเหงาหายยังไป
เอ้ย บอกว่ามีพวกพเนจรเอ
อืมเขาก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลังพุ่นน่ะซื้อขนมให้
้ย ผมว่ามีสมองไงบอกสมองปึกแล้วลูก
ที่แรกที่นอน อืม
ลูกเคยสุดที่รักจึกอีหมอยเนาะมึงเนาะ
แล้วก็พอพาขึ้นรถปั๊บก็สินอน